สาธุสาธุครับ สาธุครับผม ครับก็ด้านหน้ามีพี่ทหารนะครับมารอ รับพรจากหลวงตาครับ สาธุครับ สาธุสาธุครับผมพี่เอาน้ำไปไว้ดื่มได้เลยพี่ได้เป็นมงคลหลวงตาเด้อครับเอาน้ำไว้ได้เลยครับ สาธุครับ หลวงตาผ่านแล้ววางลงได้นะครับวางลงได้ครับผมสาธุครับ
น้ำไปดื่มเลยได้เป็นมงคล
ตัวเล็ก
บ่ได้คอกระเป๋าให้ครับบ่ได้คอกระเป๋าเด้อ
ก็มีพี่น้องญาติธรรมมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาตลอดเส้นทางนะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ